คนดูน้อยกว่าก่อนเยอะเนี่ย เฮ้ย จะมีคนไหมเนี่ย จะมีคนไหมเนี่ย เดี๋ยว What the fuck? เดี๋ยว ทำไมคนไม่กดติดตามเพิ่ม งงเลย ตึง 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 แล้วก็จะมาคุยกันนะครับ แต่เดี๋ยวทำไมอยู่ดีก็เพิ่มวะ What the fuck, bro? What is going on here, bro? Bro, what the fuck มาจากไหนวะเนี่ย มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ แค่จะมาคุยเฉยๆ คุยเล่นๆ ตอบถามกัน อื้อหือ มากันเยอะขนาดนี้ อื้อหือ ตกใจเลย กันเยอะขนาดนี้ ตกใจเลย กันเยอะขนาดนี้ ตกใจเลย อื้อหือ คนแม่งอย่างเยอะ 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 สวัสดีครับ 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 เราจะมาคุยนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเยอะขึ้นมา ก็แก้ไขนิดนึงกัน Hola Hola ฮัลโหล ฮัลโหล อะไร อะไรแสง อะไรแสง แก้ไขแป๊บ ให้เขาได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไวจังวะ ไลฟ์สดทีแม่งผู้เป็นพันนะ โอ้ my god แก้ไขแป๊บนึง ถ้าผู้ติดตามถึง 10,000 จะเปิดหน้าเด้อ แต่คนก็เยอะเกิน 200 เลยว่ะ ป๊าด 200 Shit the hell 200 200 คนอย่างเดียว 200 200 เชี่ย มันซ้อนสามอะ Infinity Infinite ซ้อน Infinite นี่มัน Infinite ได้เวลาซ้อน
Infinite นี่มัน Infinite ได้เวลาซ้อน
ขอโทษที่เบียวนะครับ
ได้เวลาซ้อน ขอโทษที่เบียวนะครับ
อื้อหือ ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับ
ทำไมคนเยอะจัง
ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับ
What the fuck?
ทำไมคนเยอะจัง
น่าใจหนีดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ใจ หนี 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 โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใจ
อยู่ดีก็มา
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใจ อยู่ดีก็มา โอ้ย เฮ้ย ใจ อยู่ดีก็มา
เดี๋ยวมันซ้อนกันอย่างงี้
เดี๋ยวมันซ้อนกันอย่างงี้ เดี๋ยวมันซ้อนกันอย่างงี้
เดี๋ยวเราออกดีกว่า มันซ้อนเกินไปละ ฟิว หนีจากความงลเวได้ ถ้าใครจะถามเรื่องอะไรก็ถามได้ โอ้โห 600 นี่ ใช่ดิ 200 นี่ 200 คนนี่ ผู้ติดตามเพิ่มไม่พอคลิปละ เพราะไลฟ์สดนี่แหละ What the fuck เยอะไปไหนเนี่ย ไลฟ์สดทีเดียวแม่งคนมาเยอะชิบหาย โคตรตึง ไม่คิดว่าไลฟ์สดจะมีคนเยอะ โอ้ fuck โอ้ เชี่ย มีโกเก มาดู Skibidi Toilet กันเลย ดูรวมตอนนี้ ดูรวมตอนกัน แต่จะดูมาแล้วก็จะดูต่อ กดไลค์ด้วย ลองไลฟ์สดสักประมาณ 15 นาทีแล้วกัน ก็เริ่มไม่ถึง 15 นาทีแล้ว